คนที่คิดว่าตัวเองบรรลุธรรม แต่ยังพูดกับพ่อแม่ด้วยสายตาดูถูก เขาไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เขากำลังยืนอยู่ในนรกทั้งเป็น เสียงลมหายใจเข้าออกช้าๆ พี่กันวัยห้าสิบ นั่งหลับตาอยู่หน้าบ้านไม้เก่า แสงเช้าอ่อนลอดผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างดูสงบ สงบจนเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีอะไรต้องแก้ไขอีกแล้ว เขาเคยโกรธง่าย เคยเอาแต่ใจ เคยเถียงพ่อเสียงดัง แต่วันนี้เขานั่งนิ่ง เขาอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมสอนเรื่องอนัตตา เรื่องความว่าง เรื่องการปล่อยวาง และเขารู้สึกว่า เขาเข้าใจแล้ว เข้าใจชีวิต เข้าใจความทุกข์ เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเพียงความเป็นเช่นนั้นเอง แม่เดินผ่านมา ถามเพียงว่า กินข้าวหรือยังลูก เสียงนั้นไม่ได้หยาบคาย ไม่ได้กระทบกระเทือน แต่มันทำให้พี่กันหงุดหงิด ในใจเขาคิดว่า แม่ยังติดอยู่กับเรื่องเล็กๆ ยังหมุนวนกับข้าวปลาอาหาร ยังไม่เคยสัมผัสความว่างแบบที่เขาสัมผัส เขาตอบสั้นๆ ไม่ต้องห่วง ผมดูแลตัวเองได้ คำพูดเรียบๆ แต่แฝงความแข็ง นั้นหน่องวัยสี่สิบ มองเหตุการณ์นั้นเงียบๆ เขาเห็นสายตาของแม่ สายตาที่พยายามเข้าใจลูก แต่ก็ไม่รู้จะเข้าหาอย่างไร นั้นหน่องถามเบาๆ พี่คิดว่าตัวเองไปไกลแล้วหรือ พี่กันยิ้มบางๆ ไม่ได้ยิ้มแบบอ่อนโยน แต่ยิ้มแบบคนที่มั่นใจ ธรรมะมันเรียบง่าย คนส่วนใหญ่แค่ไม่เข้าใจ คำว่าคนส่วนใหญ่ รวมถึงพ่อแม่ด้วยหรือเปล่า บ้านหลังเดิม โต๊ะกินข้าวตัวเดิม รูปครอบครัวที่แขวนอยู่ผนังยังเหมือนเดิม เปลี่ยนไปแค่หัวใจของคนหนึ่ง ที่เริ่มคิดว่าตัวเองสูงกว่า พระเซนวัยเจ็ดสิบ นั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ท้ายบ้าน เงียบเหมือนภูเขา ลมหายใจท่านสม่ำเสมอ นั้นหน่องเดินไปกราบ แล้วถามแทนคำถามที่ค้างอยู่ในใจ ถ้าเราเข้าใจธรรมะแล้ว แต่เรารู้สึกว่าพ่อแม่ยังยึดติด เราควรวางตัวอย่างไร พระเซนลืมตาช้าๆ คนที่เข้าใจธรรมะ จะอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่แข็งกระด้างขึ้น ถ้าเข้าใจความว่างจริง หัวใจจะเบา ไม่ใช่หนักด้วยการตัดสิน พี่กันได้ยินคำตอบนั้น แต่ใจเขาไม่สะเทือน เขาคิดว่า ท่านพูดกับคนทั่วไป ไม่ใช่กับคนที่เห็นแจ้งแล้วอย่างเขา เขาเริ่มพูดคำว่าปล่อยวางกับพ่อแม่ ทุกครั้งที่ท่านกังวล แม่ถามว่าทำไมไม่ไปทำงานประจำให้มั่นคง เขาตอบว่า แม่ยังไม่เข้าใจธรรมะ ทุกอย่างไม่เที่ยง พ่อเตือนเรื่องความรับผิดชอบ เขาตอบว่า ความรับผิดชอบก็เป็นเพียงสมมุติคำพูดดูเหมือนลึก แต่หัวใจคนฟังกลับรู้สึกห่างออกไปเรื่อยๆ ความเงียบในบ้านเริ่มหนาแน่น แม่เลิกถาม พ่อเลิกเตือน ไม่ใช่เพราะเข้าใจ แต่เพราะไม่กล้าแตะต้อง นั่นคือนรกชั้นแรก นรกของความเย็นชา นรกไม่ได้มีไฟลุกโชน แต่มันมีระยะห่าง มีช่องว่างระหว่างโต๊ะอาหาร มีเสียงถอนหายใจเบาๆตอนกลางคืน พี่กันยังนั่งสมาธิทุกวัน ยังรู้สึกว่าตัวเองสงบ แต่ความสงบนั้น คือความสงบที่ตัดโลกออก ไม่ใช่ความสงบที่โอบโลกไว้ วันหนึ่งแม่เผลอพูดว่า แม่ดีใจนะ ที่ลูกสงบขึ้น แต่แม่คิดถึงลูกคนเก่าคำพูดนั้นไม่ได้กล่าวโทษ แค่บอกความจริง ลูกคนเก่าเคยหัวเราะดัง เคยช่วยยกของ เคยกอดแม่โดยไม่ต้องมีเหตุผลทางธรรมะ ลูกคนใหม่พูดเรื่องอนัตตาได้คล่อง แต่ไม่เคยนั่งฟังแม่เล่าเรื่องปวดเข่า พี่กันเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่าง บางอย่างที่เขาไม่อยากเรียกว่าความผิด เขาพยายามอธิบายว่า การไม่ยึดติดคือหนทาง พระเซนเดินเข้ามาใกล้ เสียงท่านเบาแต่ชัด ถ้าการไม่ยึดติดของเธอทำให้คนที่ให้กำเนิดเธอรู้สึกโดดเดี่ยว นั่นไม่ใช่การไม่ยึดติด นั่นคือการตัดขาด ธรรมะไม่ได้สอนให้ตัดพ่อแม่ออกจากใจ ธรรมะสอนให้ลดอัตตาที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่า คำว่าเหนือกว่า เหมือนหินก้อนเล็กที่ตกลงในใจพี่กัน เขาเริ่มเห็นภาพตัวเอง ตอนตอบแม่ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ตอนถอนหายใจใส่พ่อ ตอนคิดในใจว่า พวกท่านยังไม่ตื่น เขาเคยคิดว่านั่นคือปัญญา แต่ตอนนี้มันเริ่มเหมือนกำแพง กำแพงที่สร้างจากคำศัพท์สวยงาม แต่ข้างในเต็มไปด้วยความหยิ่ง เขาไม่ได้โกรธพ่อแม่ แต่เขาดูถูกอย่างเงียบๆ และการดูถูกที่เงียบ เจ็บลึกกว่าคำด่า เสียงลำธารหลังบ้านไหลเรื่อยๆ ไม่มีใครเหนือกว่าใคร น้ำไม่เคยบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์กว่าโคลน มันแค่ไหลและโอบทุกอย่างไปด้วยกัน พี่กันนั่งนิ่ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเขาคิดว่าตัวเองตื่น แต่เพราะเขาเริ่มเห็นว่า นรกไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันเริ่มต้น ตรงวินาทีที่ลูกคนหนึ่ง ยกธรรมะขึ้นสูงกว่าหัวใจ และวางพ่อแม่ไว้ต่ำกว่าเท้า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่อง
นรกที่ลึกที่สุดไม่ใช่การถูกดูถูก แต่คือการถูกมองว่าไม่คู่ควรจะฟัง พี่กันเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ด้วยสายตาของผู้รู้ แต่ด้วยความลังเลที่เพิ่งเกิด เขาเคยนั่งสมาธิแล้วรู้สึกเบา แต่คืนนี้ความเบานั้นกลับมีน้ำหนัก แม่ไอเบาๆในครัว เสียงช้อนกระทบถ้วยดังแผ่ว พ่อเปิดพัดลมตัวเดิมที่เริ่มฝืด บ้านไม่ได้เปลี่ยน แต่บรรยากาศเปลี่ยน ความเงียบไม่ใช่ความสงบ มันคือความระวัง แม่เลือกคำพูดก่อนถาม พ่อชั่งใจทุกครั้งก่อนแนะนำ พวกท่านไม่ได้กลัวลูกชาย แต่กลัวจะถูกมองว่าไม่เข้าใจธรรมะ นี่คือนรกชั้นที่สอง นรกของการต้องลดตัว เพื่อไม่ให้ลูกที่อ้างว่าตื่นแล้วรู้สึกรำคาญ น้าหน่องเดินมานั่งข้างพี่กัน ไม่ได้ตำหนิ ไม่ได้สอน แค่ถามคำถามหนึ่ง ถ้าพี่บรรลุแล้ว ทำไมพี่ยังต้องพิสูจน์ว่าพี่บรรลุ คำถามนั้นเหมือนมีดที่ไม่คม แต่ค่อยๆกรีด พี่กันเงียบ เขาเริ่มเห็นภาพตอนตัวเองอธิบายธรรมะให้พ่อแม่ฟัง ด้วยน้ำเสียงเหมือนครูสอนเด็ก เขาไม่ได้ตะโกน แต่แววตาเขาบอกว่า ผมรู้มากกว่า อัตตาไม่ได้ตะโกนเสมอไป บางครั้งมันพูดเบาๆ ด้วยศัพท์สวยงาม พระเซนเรียกพี่กันไปนั่งใต้ต้นไผ่ เธอรู้ไหม ว่าความหลงที่อันตรายที่สุด คือความหลงว่าตัวเองไม่หลงแล้ว พี่กันพยายามโต้แย้งในใจ แต่ไม่มีคำไหนชนะความเงียบของพระเซนได้ ถ้าเธอเห็นความว่างจริง เธอจะไม่รีบตัดสินว่าใครยังยึดติด ถ้าเธอเห็นอนัตตาจริง เธอจะไม่ต้องสร้างตัวตนใหม่ในชื่อของผู้ตื่น คำว่าผู้ตื่น เหมือนกระจกสะท้อน พี่กันเริ่มมองเห็นว่าเขาเลิกเป็นลูกชายธรรมดา แล้วกลายเป็นนักเทศน์ในบ้าน บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นเวทีแสดงความเข้าใจธรรมะของเขา ทุกคำถามของพ่อแม่ กลายเป็นโอกาสให้เขาอธิบาย ทุกความห่วงใย กลายเป็นบทพิสูจน์ว่าท่านยังติดอยู่ นี่คือนรกชั้นที่สาม นรกของการใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อปลดปล่อย แต่เพื่อยกระดับตัวเอง แม่เดินเข้ามานั่งใกล้ๆวันหนึ่ง ไม่ได้พูดเรื่องธรรมะ ไม่ได้ถามเรื่องงาน แค่พูดว่า แม่ไม่เข้าใจสิ่งที่ลูกพูดทั้งหมด แต่แม่อยากเข้าใจลูก คำพูดนั้นไม่มีศัพท์บาลี ไม่มีปรัชญา มีแค่ความรักดิบๆ ที่ไม่ต้องพิสูจน์ พี่กันรู้สึกบางอย่างร้าวเบาๆ เขาเคยคิดว่าความรักคือความยึดติด แต่ตอนนี้เขาเริ่มสงสัย หรือเขาแค่ใช้คำว่าไม่ยึดติด เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบทางใจ พระเซนพูดช้าๆ การไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่ดูแล การเห็นความว่างไม่ได้แปลว่าไม่เห็นความเจ็บ ถ้าแม่เจ็บเข่า แล้วเธอบอกว่าเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา นั่นไม่ใช่ปัญญา ปัญญาคือรู้ว่าเจ็บเป็นธรรมดา และยังยื่นมือช่วยพยุง ธรรมะที่ไม่มีความอ่อนโยน คือธรรมะที่ยังมีอัตตาซ่อนอยู่ พี่กันหลับตา เขานึกถึงตอนเด็ก ตอนที่พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนมารับ ตอนที่แม่อดของดีเพื่อเก็บเงินให้ลูกเรียน พ่อแม่ไม่เคยพูดเรื่องอนัตตา แต่ท่านสละตัวตนให้ลูกทุกวัน ใครกันแน่ที่ปฏิบัติธรรมลึกกว่า คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบ มันต้องการความซื่อสัตย์ นรกไม่ได้อยู่ใต้ดิน มันอยู่ในหัวใจที่แข็ง หัวใจที่คิดว่าตัวเองสูง แต่ไม่เคยก้มลงกราบด้วยความจริงใจ พี่กันค่อยๆเดินไปหาพ่อแม่ ไม่ได้ถือหนังสือธรรมะ ไม่ได้เตรียมคำอธิบาย เขานั่งลงข้างแม่เงียบๆ ความเงียบครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อแสดงว่าตนสงบ แต่เพื่อฟัง ฟังเสียงหายใจ ฟังเสียงชีวิต ฟังความเหนื่อยที่ไม่เคยบ่น บางทีการบรรลุธรรมที่แท้จริงอาจเริ่มต้นจากการกลับมาเป็นลูกอีกครั้ง และบางทีคนที่คิดว่าตัวเองขึ้นถึงฝั่งแล้ว อาจจะเพิ่งรู้ว่าเขายังยืนอยู่กลางแม่น้ำ คำถามคือ เขาจะยอมเปียกเพื่อพยุงคนที่เคยพาเขาว่ายน้ำหรือไม่
บางคนภาวนาทั้งคืน แต่ไม่เคยกล่าวคำขอโทษเพียงคำเดียว พี่กันนั่งอยู่หน้าบ้าน แสงเย็นค่อยๆ จางลง เสียงนกร้องกลับรัง บ้านยังเหมือนเดิม แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาเริ่มเห็นรอยร้าว ไม่ใช่ที่ผนัง แต่ที่ความสัมพันธ์ ธรรมะที่เขาศึกษามาหลายปี สอนเรื่องการดับทุกข์ แต่เขาเพิ่งเห็นว่า เขากำลังสร้างทุกข์รูปแบบใหม่ ไม่ใช่ทุกข์จากความโลภ ไม่ใช่ทุกข์จากความโกรธ แต่เป็นทุกข์จากความสูง ความสูงที่ทำให้มองคนอื่นต่ำน้าหน่องนั่งลงข้างๆ บางครั้งการหลงว่าตัวเองตื่น มันหวานกว่าการหลับ พี่กันไม่เถียง เพราะลึกๆเขาเริ่มรู้ เขาเคยภูมิใจที่ควบคุมอารมณ์ได้ แต่การควบคุมไม่ใช่การเข้าใจ เขาเคยภูมิใจที่ไม่เถียงพ่อแม่แล้ว แต่การไม่เถียงไม่ได้แปลว่าเคารพ บางครั้งเขาแค่ไม่อยากเสียเวลาอธิบายกับคนที่ยังไม่เข้าใจ คำว่ายังไม่เข้าใจ สะท้อนตัวเขาเอง พระเซนเดินมาช้าๆ เธอรู้ไหมว่าการดูถูกที่เงียบทำลายลึกกว่าคำด่า คำด่ามีเสียงจึงมองเห็น แต่การดูถูกมันซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม พี่กันเริ่มเห็นภาพตัวเองตอนยิ้มบางๆ ตอนพยักหน้าให้พ่อแม่เหมือนครูให้กำลังใจเด็ก เขาไม่ได้ตั้งใจร้าย แต่เขาไม่เคยรู้สึกว่าเท่ากัน และธรรมะที่แท้ไม่มีคำว่าเหนือกว่า แม่เดินถือถ้วยผลไม้มาวาง มือสั่นเล็กน้อย ลูกกินบ้างนะ ช่วงนี้ผอมลง พี่กันมองมือแม่ มือที่หยาบจากงานบ้าน มือที่เคยจับมือเขาข้ามถนน มือคู่นั้นไม่เคยพูดเรื่องความว่าง แต่สละความสบายทุกวัน หัวใจเขาสะดุด เขาเคยคิดว่าพ่อแม่ยึดติด แต่บางทีสิ่งที่ท่านยึดไม่ใช่ตัวตน แต่คือลูก และการยึดนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร เขาเริ่มถามตัวเอง ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่ เขาจะยังพูดคำว่า ทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติ ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยได้ไหม หรือธรรมะทั้งหมดจะกลายเป็นเพียงเสียงกลวง พระเซนนั่งลงตรงหน้า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การหนีความผูกพัน แต่คือการทำให้ความผูกพันบริสุทธิ์ขึ้น ถ้าเธอเห็นความจริง เธอจะอ่อนลง ถ้าเธอเห็นความว่าง เธอจะไม่รีบตัดใครออกจากใจ ความว่างไม่ใช่ความเย็นชา มันคือพื้นที่ที่ทุกคนยืนได้โดยไม่ถูกตัดสิน พี่กันเริ่มรู้สึกถึงความละอาย ไม่ใช่ละอายต่อคำสอน แต่ละอายต่อความรักที่ถูกมองข้าม เขานึกถึงวันที่แม่ป่วย วันที่พ่อนั่งเฝ้าโรงพยาบาลทั้งคืน ไม่มีใครบอกว่าท่านบรรลุ ไม่มีใครยกย่อง แต่การกระทำของท่านไม่มีอัตตาแฝง เขาเคยพูดว่า ผมไม่ยึดติดกับครอบครัว แต่ตอนนี้เขาเห็นแล้วว่า บางทีเขาไม่ได้ไม่ยึด เขาแค่กลัวการเจ็บปวด กลัววันที่ต้องสูญเสีย จึงสร้างกำแพงคำสอนขึ้นมาป้องกัน ธรรมะไม่เคยสอนให้สร้างกำแพง ธรรมะสอนให้เปิดใจ แม้รู้ว่ามันจะเจ็บ น้าหนองพูดเบาๆ พี่คิดไหม ว่าพ่อแม่ไม่ต้องการลูกที่บรรลุ เขาแค่ต้องการลูกที่ยังจับมือเขาได้ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ลึก พี่กันเงยหน้ามองบ้าน บ้านที่ไม่เคยเรียกร้องให้เขาเป็นผู้รู้ บ้านที่แค่ต้องการความอบอุ่น เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าไปหาพ่อ ไม่ใช่เพื่อสอน ไม่ใช่เพื่ออธิบาย แต่เพื่อฟัง ฟังเรื่องเดิมๆ เรื่องงานเก่า เรื่องเพื่อนสมัยหนุ่ม เขาไม่ได้พยายามตีความเป็นธรรมะ เขาแค่เป็นลูก และในวินาทีนั้น เขารู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกตอนนั่งสมาธิ ไม่ใช่ความว่าง ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความอ่อนโยน บางทีการบรรลุธรรมอาจไม่ใช่การลอยเหนือโลก แต่คือการก้มลง โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองเตี้ยลง และบางที คนที่ยังกราบพ่อแม่ได้เต็มหัวใจ อาจเข้าใกล้ความจริงมากกว่าคนที่พูดเรื่องความว่างทั้งวัน เรื่องยังไม่จบ เพราะการยอมรับว่าตัวเองหลง คือเพียงประตูบานแรก คำถามคือ เขาจะกล้าก้าวผ่านมันจริงหรือไม่
บางคนกลัวการเสียหน้ามากกว่ากลัวการเสียพ่อแม่ไปตลอดกาล คืนนั้นฝนตกเบาๆ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังสม่ำเสมอ พี่กันนั่งมองความมืด แต่ความมืดในใจเขาหนักกว่า เขารู้แล้วว่าเขาหลง แต่การรู้ไม่ได้แปลว่าจะยอมรับทันที อัตตาไม่ตายง่ายๆ มันเปลี่ยนรูป จากผู้รู้กลายเป็นผู้รู้ว่าตัวเองเคยหลง และแม้กระทั่งความสำนึกผิด ก็ยังซ่อนความสำคัญตนได้ พระเซนพูดเบาๆใต้เสียงฝน อย่าทำตัวเป็นคนผิดเพื่อให้ตัวเองดูถ่อม จงเห็นความผิดและวางมันลง พี่กันสะดุ้งในใจ แม้แต่การขอโทษ เขายังอยากขอโทษอย่างสง่างาม อยากพูดคำสวยๆ อยากอธิบายว่าที่ผ่านมาเขาแค่กำลังเรียนรู้ แต่นั่นก็ยังเป็นเขาที่อยากดูดี นรกชั้นถัดไปไม่ใช่ความดูถูก แต่คือความไม่กล้ายอมรับตรงๆ เช้าวันหนึ่ง พ่อกำลังเช็ดรถหน้าบ้าน แม่กำลังรดน้ำต้นไม้ ภาพธรรมดาที่เคยผ่านสายตาเขาไปโดยไม่รู้สึกอะไร วันนี้กลับชัด ชัดจนเห็นความชรา เห็นหลังที่เริ่มค่อม เห็นมือที่เริ่มสั่น
เขาเคยพูดเรื่องอนิจจัง แต่ไม่เคยมองมันในร่างของพ่อแม่จริงๆ อนิจจังไม่ใช่แนวคิด มันคือเวลาที่กำลังกินคนที่เรารัก พี่กันเดินเข้าไปใกล้ พ่อครับ เสียงเขาไม่มั่นคง ขอโทษนะครับ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำอ้าง แค่ขอโทษ พ่อหยุดมือ เงยหน้ามอง ขอโทษเรื่องอะไร คำถามนั้นเรียบ ไม่ได้กดดัน แต่พี่กันรู้ว่า พ่อรู้ ขอโทษที่บางครั้ง ผมทำเหมือนผมรู้มากกว่า แล้วทำให้พ่อแม่รู้สึกไม่กล้าพูด ลมพัดเบาๆ แม่วางสายยาง เดินเข้ามาใกล้ แม่ไม่เข้าใจธรรมะของลูกทั้งหมด แต่แม่รู้ว่าลูกกำลังพยายาม คำตอบนั้นไม่ใช่คำตำหนิ ไม่ใช่คำชื่นชม มันคือการเปิดประตู เพราะเซนยืนมองจากระยะไกล ไม่ยิ้ม ไม่พยักหน้า เพราะการขอโทษไม่ใช่ฉากสำเร็จของธรรมะ มันเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ พี่กันรู้สึกเหมือนบางอย่างในอกแตกออก ไม่ใช่อัตตาที่พังครืนในทันที แต่มันร้าว เขาเพิ่งเข้าใจว่า การกราบพ่อแม่ไม่ใช่พิธีกรรม แต่มันคือการวางตัวตนลงจริงๆ เขาคุกเข่าลงช้าๆ หน้าผากแตะพื้นปูนเย็น พื้นไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่หัวใจเขาเบาลง เบากว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธิ นรกที่เคยเผาไหม้เงียบๆ เริ่มเย็นลง เพราะไฟนั้นไม่ได้มาจากพ่อแม่ มันมาจากความคิดว่า ฉันเหนือกว่า น้าหน่องยืนมองแล้วพูดเบาๆ บางครั้งการบรรลุธรรมไม่ได้ทำให้เราพูดเก่งขึ้น แต่มันทำให้เราฟังได้จริงๆ พี่กันกลับเข้าไปในบ้าน นั่งกินข้าวกับพ่อแม่ บทสนทนาไม่ได้ลึก ไม่ได้พูดเรื่องความว่าง พูดเรื่องตลาด เรื่องราคาผัก เรื่องข่าวในทีวี แต่เขาฟัง ฟังโดยไม่ตีความ ฟังโดยไม่วิเคราะห์ และในความธรรมดานั้น เขาพบความจริงบางอย่าง ธรรมะที่แท้ไม่ทำให้เราห่างจากชีวิต มันทำให้เรากลับมาใกล้ชีวิตกว่าเดิม ฝนหยุดแล้ว กลิ่นดินลอยขึ้นเบาๆ พี่กันมองท้องฟ้า ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองบรรลุ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต่ำ แค่รู้ว่าเขายังต้องฝึก และการฝึกที่ยากที่สุด อาจไม่ใช่การนั่งหลับตา แต่อาจเป็นการเปิดตา แล้วมองคนที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่มีคำว่า เหนือกว่า อยู่ในใจ เรื่องยังไม่จบ เพราะการขอโทษครั้งหนึ่ง ไม่ได้รับประกันว่า อัตตาจะไม่กลับมา คำถามคือ ในวันที่เขากลับไปนั่งสมาธิอีกครั้ง เขาจะระวังไม่ให้เงาของคำว่า ฉันรู้แล้ว กลับมาสร้างนรกเงียบๆอีกหรือไม่ ยุคนี้ไม่ขาดคนพูดเรื่องตื่นรู้ แต่ขาดคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองยังหลับอยู่ พี่กันกลับมานั่งใต้ต้นไผ่ต้นเดิม ลมหายใจยังเข้าออกเหมือนเดิม ท่านั่งยังนิ่งเหมือนเดิม แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิม เขาไม่ได้นั่งเพื่อจะสูงขึ้น เขานั่งเพื่อดูเงาของตัวเองให้ชัด โลกภายนอกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน คำว่าบรรลุถูกใช้เหมือนคำโฆษณา ใครๆก็พูดเรื่องพลังงาน เรื่องมิติ เรื่องการตื่น บางคนเพิ่งอ่านหนังสือไม่กี่เล่ม บางคนเพิ่งผ่านคอร์สไม่กี่วัน แต่ประกาศว่าตัวเองเห็นแจ้ง นรกยุคใหม่ไม่ได้มีไฟ แต่มันมีไลค์ มียอดวิว มีคำชื่นชม และอัตตา เติบโตเงียบๆใต้แสงไฟนั้น พี่กันเคยเกือบเดินไปทางนั้น เขาเคยอยากเล่า อยากสอน อยากให้คนรู้ว่าเขาเข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ความอยากให้คนรู้ อันตรายพอๆกับความอยากได้ชื่อเสียง พระเซนนั่งอยู่ไม่ไกล ในยุคที่ทุกคนพูดว่า ฉันตื่น คนที่ตื่นจริง มักพูดน้อยลง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะไม่มีใครต้องเอาชนะ พี่กันมองย้อนกลับไป วันที่เขาดูถูกพ่อแม่ วันที่เขาใช้ธรรมะเป็นเกราะ เขาไม่ได้เลว เขาแค่หลงรูปแบบใหม่ จากหลงโลกกลายเป็นหลงธรรม และการหลงธรรมซ่อนลึกกว่า เพราะมันปลอมตัวเป็นความดีน้าหน่องพูดขึ้นเบาๆ พี่รู้ไหม ยุคนี้คนกลัวการถูกมองว่าไม่ตื่น มากกว่ากลัวการไม่มีเมตตา คำพูดนั้นแทงลึก สังคมที่ยกย่องคำสวยๆ แต่ละเลยความอ่อนโยน กำลังสร้างนักบรรลุปลอมจำนวนมาก พวกเขาไม่ตะโกนใส่พ่อแม่ แต่เขามองข้าม ไม่ด่าครอบครัว แต่ไม่เคยก้มลงช่วย ไม่โกรธ แต่เย็นชา และความเย็นชาถูกตีความว่าเป็นความสงบ พี่กันเริ่มเห็นภาพกว้าง การหลงว่าบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องของใครคนหนึ่ง มันคือโรคของยุคสมัย ยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว แม้แต่การตื่นรู้ แต่ความจริงไม่เร่งรีบ ต้นไผ่ไม่โตเพราะอยากสูง มันโตเพราะหยั่งรากลึก พระเซนลุกขึ้นเดินผ่านพี่กันช้าๆ อย่ากลัวว่าตัวเองยังไม่บรรลุ จงกลัวว่าตัวเองหยุดตรวจสอบใจ คำว่าตรวจสอบใจหนักกว่าคำว่าบรรลุมากนัก พี่กันเข้าใจแล้วว่า เขาอาจต้องใช้ทั้งชีวิต เพื่อเฝ้าดูอัตตาในรูปแบบต่างๆ วันนี้มันมาในรูปผู้รู้ พรุ่งนี้มันอาจมาในรูปผู้ถ่อมตน มันไม่ตาย แต่มันถูกเห็นได้ และเมื่อถูกเห็น มันอ่อนกำลัง เขาเดินเข้าไปหาพ่อแม่อีกครั้ง ไม่มีคำสอน ไม่มีบทเรียน มีแค่การใช้เวลา ช่วยแม่ล้างจาน ช่วยพ่อซ่อมของเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีใครถ่ายรูป ไม่มีใครโพสต์ แต่นี่อาจเป็นการปฏิบัติธรรมที่ลึกที่สุด โลกภายนอกยังคงเต็มไปด้วยเสียง เสียงของคนที่ประกาศว่า ฉันถึงแล้ว แต่ในบ้านเล็กๆหลังนี้ ชายคนหนึ่งเพิ่งรู้ว่า เขายังเดินอยู่ และบางที การเดินโดยไม่รีบถึง อาจปลอดภัยกว่าการประกาศว่าถึงแล้ว ปลายปีหนึ่งกำลังผ่านไป ปีใหม่กำลังจะมา ผู้คนจะตั้งเป้าหมายใหม่ บางคนจะตั้งเป้าว่าจะตื่นรู้ แต่คำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ ปีหน้าจะบรรลุไหม คำถามคือ ปีหน้าเราจะอ่อนโยนขึ้นหรือไม่ เราจะยังกราบพ่อแม่ได้เต็มหัวใจหรือไม่ เราจะกล้ายอมรับว่าเรายังมีเงาในใจหรือไม่ การหลงว่าบรรลุธรรมอาจจะมีมากขึ้นทุกปี แต่คนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองยังฝึกอยู่ จะกลายเป็นคนหายาก และบางที ความหวังของยุคสมัยนี้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้ประกาศว่าตื่น แต่อยู่ที่จำนวนผู้ที่เงียบ และยังคงตรวจสอบใจตัวเองทุกวัน เรื่องนี้จบลงตรงนี้ แต่การเฝ้าดูอัตตาเพิ่งเริ่มต้นใหม่ คำถามสำหรับปีต่อไปคือ เมื่อเสียงในใจพูดว่า ฉันเข้าใจแล้ว เราจะเชื่อมันทันที หรือเราจะยิ้มเบาๆ แล้วกลับมาดูหัวใจตัวเองอีกครั้ง